ปกิณณกธรรม ตอนที่ 198 สนทนาธรรมที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พุทธศักราช 2541
อาจารย์ครับธรรมดาจะเป็นอวิชชาอันหนึ่งที่ผมเข้าใจว่า mind body and spirit is in terms of psychology นะฮะ ผมรู้ว่าอาจจะเป็นอกุศลก็ว่าไม่ถูกเลย is that จิตก็คือ mind ถ้าควรจะ
คงจะแคบไปถ้าเราพูดอย่างนั้นค่ะ
ครับ
คือมีวิชาการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาปรัชญาหรืออะไรก็ตามแต่นะคะเขาไม่ได้แสดงธรรมะโดยละเอียด
อือฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นคำที่ใช้เนี่ยใช้คลุมเครือนะคะอย่างว่า mind and body
อือฮึ
แล้วอยู่ไหนอะ mind บอกมาเลยอยู่ตรงไหนมีลักษณะยังไงก็บอกไม่ได้
อืม ใช่ครับ
รู้แต่ว่ามีนะคะก็เลยมี self มี soul มีอะไรอีกตั้งหลายอย่าง
อือฮึ
แต่พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของการตรัสรู้ค่ะ รู้จริงๆในลักษณะของสภาพธรรมะด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่จะเปลี่ยนลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไปเป็นอย่างอื่นได้เพราะว่ามีผู้ที่รู้แจ้งแล้วว่าสภาพนั้นเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะเขาอธิบาย mind ของเขาก็ เป็นพวก spiritual นามธรรมพวกนั้นนะแต่ว่าบอกไม่ได้อยู่ตรงไหนยังไงก็ไม่รู้ทั้งนั้นค่ะแล้วก็มาจัดระดับกันตามวิชาจิตวิทยา
อือฮึ
เพราะไม่รู้ความจริงว่าจิตเนี่ยเกิดดับเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าเหมือนกันก็ผิดมันไม่เหมือนจะเอามาใช้คำนี้ก็ไม่ได้ดีที่สุดคือใช้ภาษาบาลี
อือฮึ
ไม่ว่าชาติไหนนะคะเป็นสากลค่ะพอใช้จิตตะทุกคนรู้หมายความถึงสภาพรู้หรือธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่กำลังปรากฏด้วย
อือฮึ
ในขณะนี้สีกำลังปรากฏคือจิตกำลังรู้สิ่งที่กำลังปรากฏว่ามีนี่เป็นอารมณ์มีสีทางตาถ้ากำลังได้ยินก็คือจิตนั่นแหละกำลังมีเสียงกำลังรู้เสียงเสียงกำลังปรากฏอะไรที่ปรากฏเพราะจิตรู้
อือฮึ
แต่เราลืม ตลอดชีวิตมาเนี่ยค่ะเสียงเล็กเสียงน้อยอะไรต่ออะไรกลิ่นเล็กกลิ่นน้อยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจิตรู้ไปหมดทุกอย่าง
อือฮึ
ที่เราว่าเป็นเราเนี่ยรู้ก็แก๊กหรือตูมตามอะไรก็ตามแต่ จิตรู้ จิตเกิดขึ้นสิ่งนั้นจึงได้ปรากฏ เพราะจิตรู้สิ่งนั้นจึงปรากฏให้จิตรู้ได้ค่ะ
เมื่อไหร่จิตจะหมดครับถ้าว่าสมมติว่าเราตายไปเนี่ยจิต
ค่ะ
still working or it is disappear
เดี๋ยวนะคะเรายังไม่ตาย
ครับ
เอายังไม่ตายเนี่ยดีที่สุด
ครับ
เมื่อกี้นี้กับเดี๋ยวนี้เนี่ย ขณะไหนไม่มีจิตบ้าง
คือถ้าเกิดจะมองแบบว่า ทุกอย่างเกิดแล้วก็ สลายไป ก็ไม่มีจิตครับ
ไม่ขาดสายค่ะ
ครับ
คือทันทีที่จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นนะคะทำหน้าที่ของเขาอย่างจิตเห็นเนี่ยเขาเห็นอย่างเดียว แสนโกรธกลับมาแล้วก็เกิดขึ้นเห็นอย่างเนี้ยเปลี่ยนไม่ได้แล้วดับแต่ทันทีที่ดับเนี่ยเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิด ไม่มีอะไรที่จะคั่นเลยเพราะฉะนั้นอาการปรากฏของจิตก็คือสืบต่อเหมือนไม่ดับ
ต่อเนื่องกันเลย
นี่คืออาการปรากฏของจิต
คือเพียรนะพี่
เกิดแล้วก็ดับและที่ดับดับเลยนะคะ อย่าไปคิดว่าจะกลับมาอีกไม่มีทาง
I see.
แม้กระทั่งสิ้นชีวิตไปแล้ว
ก็เกิดดับเหมือนกันค่ะเพราะเหตุว่าจิตเนี่ยนะคะ
เกิดดับเหมือนกันก็ต้องเกิดขึ้นมาอีก
เป็นอนันตรปัจจัยหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขามีพลังและมีความสามารถและมีหน้าที่มีสติภาษาบาลีเนี่ยที่จะทำให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นจิตแล้วเราก็จิตทุกดวงนอกจากจุติจิตของพระอรหันต์เป็นอนันตรปัจจัยหมายความว่าทันทีที่ดับเป็นปัจจัยให้จิตขณะต่อไปเกิดไม่มีระวังขั้น เมื่อกี้นี้กับเดี๋ยวนี้เนี่ยจิตเกิดดับสืบต่อนับไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นเวลาที่จุติจิตจิตขณะสุดท้ายของชาตินี้ดับ มีปัจจัยที่จะทำให้ปฏิสนธิจิต ชาติต่อไปเกิดทันทีไม่มีระวังขั้นนี่คืออนันตรปัจจัย
นี่นะ สมมติว่าเราเสียชีวิตไปปุ๊บเนี่ยจิตดับไปช่วงนั้นแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ก็เป็นคนใหม่
แน่นอนเพราะฉะนั้นค่ะบางคนที่เขาร้องไห้เสียใจคนอื่นก็เตือนว่าเขาเกิดแล้ว
แล้วก็แล้วถ้าเกิดคนทำไม่ดีแล้วก็แบบไปตกนรกแล้วคะ
ก็ตกสิคะ
แล้ว ตกนรกไปก็คือแต่จิตเกิดใหม่แล้วนี่คะ
ก็ปฏิสนธิจิตก็เกิดในนรก
It's a new location.
อ๋อโอเคมันเป็นคนอีก
ค่ะ คือเราเนี่ยค่ะติดสถานที่
ค่ะ
แต่หารู้ไหมว่าจิตเนี่ยเพียงอาศัยรูปรูปหนึ่งเกิดในภูมิที่มีขันธ์ห้า รูปจะไม่เกิดนอกรูปเลย และรูปที่เป็นที่เกิดของจิตนี่ก็ดับเร็วด้วย เป็นเพียงที่เกิดของจิตแล้วดับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ในโลกว่างอเมริกาอยู่ตรงนี้ประเทศไทยอยู่ตรงโน้นดูมันใกล้ไกลนะคะแต่ถ้ามีปัจจัยที่จะให้จิตเกิดตรงไหนจิตเกิดตรงนั้น แม้แต่ที่ตาซึ่งเป็นจักขุภาษาทรูปเนี่ยค่ะเป็นที่เกิดของจักขุวิญญาณจิตเห็นเท่านั้นนะคะ พอถึงหู โสตประสาทรูปเป็นรูปที่สามารถกระทบเสียง และก็เป็นที่เกิดของจิตได้ยินตรงนั้น คิดดูสิคะและเวลานี้ถ้าเราจะกระทบตรงไหน ตรงที่รูปนั้นปรากฏคือจิตเกิดตรงนั้นรู้สิ่งนั้นตรงนั้น เพราะว่ากำลังรู้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นจิตก็ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็ดับตรงนั้นก็ห่างกันอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอเมริกาหรือไทยหรือนรกหรือสวรรค์ไม่มีปัญหา
อาจารย์ครับอยากจะทำความเข้าใจนะคะคือมีความสงสัยแล้วก็คือคิดเอาเองนะคะว่า เป็นไปได้ไหมฮะที่ว่าสภาพจิตหรือว่าที่เรียกว่าจิตเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ของสมองแล้วก็ระบบประสาทของร่างกาย
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะนามธรรมกับรูปธรรมแยกกันโดยเด็ดขาด ไหนลองอธิบายสมองสิคะว่าคืออะไร
คือสมองนะฮะก็
ค่ะ มองเห็นไหมคะ เห็นสมองไหมคะ
ถ้านั่งอย่างนี้แล้วไม่เห็นนะคะแต่ถ้าเราผ่าแล้วเห็นนะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นสิ่งใดสิ่งนั้นไม่ใช่จิต
แต่ว่ามันในสมองมีหน้าที่หลายอย่างนะคะอาจารย์
ไม่ใช่เลยค่ะนี่การศึกษาของเราเนี่ยเชื่อมโยงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ส่งจำไว้ แต่ว่าก่อนที่จะมีสมองมีจิตไหม
หมายความว่ายังไงคะ
ทันทีที่เกิดมีสมองหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาเด็กที่เกิดมา
เกิดคือขณะแรกในท้องค่ะ จิตแรกเลยปฏิสนธิจิตจิตขณะแรกที่เกิดเนี่ย มีสมองหรือเปล่า
อาจจะยังไม่มี ในระยะต่อก็อาจจะมี
อ้าวแล้วแกว่าสมองเป็นจิตได้ยังไงก็ตอนนั้นจิตเกิดแล้วนี่จิตก็คือจิตสมองก็คือสมอง
แต่ตอนนั้นสภาพของร่างกายมันยังไม่ develop ยังไม่ครบนี่ค่ะ
ก็มันยังไม่เกิดก็ไม่ใช่สมองนี่ค่ะแต่มีจิตแล้ว จิตเกิดค่ะจิตเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรม ถ้าไม่แยกตอนนี้นะคะจะไม่มีทางเข้าใจว่าไม่ใช่ตัวตน เพราะมันจะเกี่ยวพันกันอยู่ไปเรื่อยๆแต่ความจริงแล้วจิตเป็นธาตุรู้ ไม่ต้องมีรูปจิตก็เกิดได้ ในภูมิหนึ่ง ซึ่งเป็นอรูปภพภูมินะคะ เพราะว่าผู้นั้นเนี่ยนายในรูปแล้วก็เข้าใจว่าถ้าไม่มีรูปเลยนะคะก็ไม่เดือดร้อนที่เราเดือดร้อนเนี่ยเพราะมีรูปค่ะ เพราะฉะนั้นต้องอบรมเจริญความสงบของจิตถึงระดับขั้นอ รูปฌาน สูงกว่าขั้นรูปฌานซึ่งกว่ารูปฌานจะเกิดตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งนี่ก็แสนยากอย่าไปคิดว่าง่ายๆอย่างที่เขาเดี๋ยวฌานหนึ่งเดี๋ยวฌานสองนะคะมันไม่ง่ายอย่างนั้น เพราะว่าต้องประกอบด้วยปัญญาตั้งแต่ขณะแรกที่อบรม ถ้าไม่มีปัญญาแล้วอย่าไปอบรมอะไรเลยค่ะมันเป็นอกุศลไปหมดเลย เป็นความไม่รู้ไปหมดเลยเพราะว่าปัญญากับวิชาเนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ สภาพที่ต่างกันตรงกันข้ามกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาศาสตร์ไหนนะคะ ไม่ว่าจะโดยใครก็ตามที่ผู้คนอาจจะเลื่องลือนับถือกัน แต่ว่าเขาเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า และคำสอนของเขาเนี่ยสอนเรื่องปรมัตถธรรมหรือเปล่าหรือสอนเรื่องบัญญัติเพราะสมองนี่เป็นบัญญัติ เหมือนกันนี่แข็งแต่เราเรียกว่าโต๊ะจับสมองสมองก็แข็งแต่เราเรียกว่าสมอง เพราะความทรงจำในสีสันว่านั่นเป็นส่วนที่เป็นสมองแล้วเราก็ไปศึกษาเรื่อง ความเป็นไปของความสัมพันธ์ของธาตุต่างๆในตัวนะคะซึ่งก็มีเพียงธาตุดินน้ำไฟลมเป็นมหาภูตรูปถ้ารูปหนึ่งรูปใดเสียก็ทำให้เกิดอาการพิการต่างๆหรือว่าไม่เหมาะไม่ควรแก่การงานทำให้เกิดอะไรคะทุกขเวทนาทางกายเท่านั้นเองเราไปเรียกชื่อว่ามะเร็งเราไปเรียกชื่อว่าอะไรก็ตามแต่ความรู้สึกเจ็บก็เจ็บนะ จะมะเร็งหรือไม่มะเร็งก็เจ็บ มีดบาดก็เจ็บใช่ไหมคะ จะเรียกว่ามะเร็งปวดกระดูกปวดอะไรก็คือปวดแต่เราไปสมมุติเอาต่างหาก เพราะฉะนั้นปรมัตถธรรมเนี่ยเป็นการพูดถึงสภาพธรรมะที่ไม่ใช่เรื่องราวของปัญญา
เวลาเราคิดอยู่เนี่ยนะจิตเราคิดหรือว่าสมองคิด
สมองเป็นรูปหรือเป็นนามต้องแยกอย่างนี้ก่อนค่ะแล้วเราถึงจะมีคำตอบได้ ถ้าเราไม่มีคำตอบเราก็จะไปหลงเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยคือสมองไม่เข้าใจเรื่องจิตเลย
บอกเป็นรูป
แน่นอนค่ะถ้าเห็นสมองสมองก็ต้องเป็นรูปเพราะว่านามธรรมเห็นไม่ได้
ชัดเจน นามธรรมเห็นไม่ได้
นามธรรมไม่มีรูปร่างค่ะ แล้วก็ไม่ว่าทฤษฎีไหนก็ตามนะคะยืนยันได้ว่านามธรรมเป็นนามธรรมรูปธรรมเป็นรูปธรรม เพราะว่าสมองจะสั่งการจะทำอะไรก็แล้วแต่ สัมผัสสมองได้ไหมถ้าได้ต้องเป็นรูปธรรม มีข้อตัดสินเด็ดขาดว่า นามธรรมไม่มีรูปร่างไม่มีสีไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงธาตุรู้ซึ่งเกิดขึ้น
อย่างกระแสไฟฟ้านะเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ในตัวร่างกายของเรานะเราก็จับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะเป็นอะไรคะ
มีรูปตั้งเยอะแยะที่สัมผัสไม่ได้ลองสัมผัสกลิ่นสิคะ แค่กลิ่นเนี่ยสัมผัสยังไง กลิ่นแข็งหรือเปล่า
ไม่แข็งแต่เรามีจมูกที่สัมผัส
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงสัมผัสและเราไปพูดถึงการที่เรากระทบด้วยมือ ใช่ไหมคะได้ค่ะ
We have 6 cents.
ธาตุลมนี้ใครไปมองเห็น ลมมีในตัวเนี่ยนะคะทั่วแทรกแซงไปหมดเพราะว่าเป็นมหาภูตรูปหนึ่งในมหาภูตรูปสี่ซึ่งไหวหรือตึง ธาตุอื่นไม่เป็นอย่างนั้นค่ะธาตุอื่นเพียงแข็งหรืออ่อน ธาตุไฟก็เย็นหรือร้อนแต่ธาตุลมที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย เป็นลักษณะของธาตุลมนะคะการดื่มน้ำการเคี้ยวอาหารการเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอาการของธาตุลมแล้วใครไปเห็นใครไปกระทบสัมผัสที่จะบอกว่าเป็นไฟฟ้าเป็นอะไรอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าเขาศึกษาเรื่องราวของสภาพธรรมะแต่ไม่รู้จักธรรมะ มีปรมัตถธรรมเกิดขึ้นและก็ดับอยู่ตลอดเวลาแต่เขาจำเรื่องราวของสภาพที่เกิดดับโดยไม่รู้ว่าเป็นธรรมะที่เกิดดับแต่จำเรื่องราวเหมือนกับเที่ยงเพราะถ้าถามเขาสมองก็เที่ยง
ลมคือกลิ่นนี่เราเห็นไม่ได้แต่เรารู้สึกนะ
ทางกายค่ะเพราะฉะนั้นรูปทั้งหมดมี28รูปนะคะแต่รูปที่เป็นอารมณ์ที่จิตรู้เนี่ยปกติธรรมดาเนี่ย7รูป คือ1สี เราใช้คำนี้สำหรับสิ่งที่ปรากฏทางตาค่ะคำนี้ดีที่สุดคือสิ่งที่ปรากฏทางตาไม่ต้องไปกังวลว่าเป็นสีหรือเป็นอะไรเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ทางตา1รูปนะคะ รู้ได้ทางตาเสียง1รูปรู้ได้ทางหู กลิ่น1รูปรู้ได้ทางจมูกรส1รูปรู้ได้ทางลิ้น3รูป รู้ได้ทางกายรวมเป็น7 3รูปนี้คือธาตุดินอ่อนหรือแข็ง ธาตุไฟเย็นหรือร้อนธาตุลมตึงหรือไหวธาตุน้ำรู้ไม่ได้ทางกายค่ะ
อาจารย์งั้นนามธรรมก็คือ ก็คือจิต
และเจตสิก
จิตกับเจตสิกสองอย่าง
ค่ะ สองอย่างค่ะที่จริงแล้วนะคะนิพพานเป็นนามธรรม โดยอรรถะที่ว่าไม่ใช่รูปธรรม แต่นิพพานต่างกับจิตเจตสิกนะคะเพราะว่านิพพานเป็นนามธาตุที่ไม่เกิดไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง เพราะฉะนั้นนามธรรมเนี่ยมีสองอย่าง คือนามธรรมที่รู้อารมณ์ นามธรรมที่เกิดขึ้นรู้อารมณ์กับนามธรรมที่ไม่เกิดและก็ไม่รู้อารมณ์ คือนิพพาน
ขอท่านอาจารย์เคยความเรื่องจิต นี่จิตที่ชักจะเข้าท่าแล้วจะฟังรู้เรื่อง
หมายความว่าเขาเป็นธาตุรู้นะคะเขาเกิดขึ้นแล้วเขาไม่ทำอะไรเลยทำอะไรไม่ได้นอกจากรู้นั่นคือกิจหน้าที่ของเขาคือรู้ เจตสิกเนี่ยค่ะเขาเกิดกับจิต มี52ชนิด แต่ละชนิดเนี่ย ทำหน้าที่แต่ละอย่างมีลักษณะแต่ละอย่าง อย่างโลภะเนี่ยค่ะเป็นเจตสิก เกิดกับจิตที่เป็นอกุศล เพราะฉะนั้นเจตสิกเนี่ยเขาจะแยกนะคะ เป็นเจตสิกที่เกิดกับจิตได้ทุกชนิด แล้วก็ถ้าจิตนั้นเป็นอะไรเขาก็เป็นอย่างนั้น ถ้าจิตเป็นวิบากเจตสิกก็เป็นวิบากจิตเป็นกุศลเพราะเจตสิกฝ่ายดีเกิดร่วมด้วย จึงเป็นกุศล อาศัยกันและกันเกิดขึ้นปรุงแต่งให้เป็นประเภทต่างๆถ้าเป็นแต่เพียงธาตุรู้อย่างเดียวไม่มีเจตสิกเกิดร่วมด้วยเนี่ย เป็นไปไม่ได้เพราะเหตุว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดต้องมีการเป็นปัจจัยปรุงแต่งให้เกิด ใครจะรู้หรือไม่รู้นะคะว่านามธรรมซึ่งเป็นจิตเนี่ยแม้มองไม่เห็นไม่มีรูปร่างก็มีเจตสิก เป็นสภาพธรรมะที่เกิดร่วมกันเป็นปัจจัย
แล้วเรามีวิธี control ว่า
ก็เราไม่ม
เจตสิกกำลังจะเกิด
ี
เกิดทางโลกนี่เราไม่ให้เกิด
เพราะฉะนั้นลองคิดดูสิคะอะไรจะ control นอกจากความคิด เป็นจิตที่คิดเกิดแล้วก็ดับไป เท่านั้นค่ะแค่คิดค่ะ
เจตสิกนี่ก็มันคล้ายๆกับเป็น reaction ของจิตหรือเปล่าคะ
ไม่อยากจะใช้คำอื่นนะคะเพราะว่า ถ้าเราสามารถจะเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะได้นะคะว่าเขาเป็นนามธรรม ซึ่งจะต้องเกิดในจิตหรือเกิดกับจิต เกิดนอกจิตหรือว่าเกิดกับอย่างอื่นไม่ได้
จิตเกิดขึ้นจิตเป็นสภาพรู้และเจตสิกเป็นสภาพที่แสดงออก
รู้ที่เกิดร่วมกัน
รู้ที่
รู้ที่เกิดร่วมกันค่ะแต่ทำหน้าที่คนละอย่างคือเขาไม่เป็นใหญ่เป็นประธานในการรู้อย่างจิต คือจิตไม่สามารถที่จะรู้แจ้งแจ่มแจ้งในอารมณ์ที่กำลังปรากฏหน้าที่ของเขาหน้าที่เดียว แต่ว่าเวลาที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยเจตสิกที่รู้อารมณ์เดียวกับจิตเนี่ยเขาชอบ หรือไม่ชอบในสิ่งนั้นนั่นเป็นหน้าที่ของเจตสิก เขารู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือเฉยเฉยเวลาที่กำลังรู้อารมณ์นั้นนั่นเป็นหน้าที่ของเจตสิก เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยไม่ทำอะไรทั้งนั้นนอกจากเกิดขึ้นรู้นะคะเป็นใหญ่เป็นประธานเป็นอินทรีย์เรียกว่ามนินทรีย์ในการรู้แจ้งอารมณ์ ไม่มีเขาเจตสิกก็เกิดไม่ได้ นะคะแต่ไม่มีเจตสิกเขาก็เกิดไม่ได้แต่ในระหว่างสองคนนี่ใครเป็นใหญ่ เพราะว่าจิตเกิดตลอดเวลาแล้วก็มีเจตสิกที่บางครั้งเกิดกับจิตนี้บางครั้งเกิดกับจิตนี้
อาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็หายไป
ดับดับ
ดับไป
ค่ะ
จิตเกิดขึ้นขณะเดียวกันก็เจตสิกก็ attach กับจิตด้วย
เกิดพร้อมกันดับพร้อมกันรู้อารมณ์เดียวกันเกิดที่กันแยกกันไม่ออกเลยค่ะเป็นสิ่งที่ผสมกลมกลืนเป็นนามธรรมด้วยกันลองคิดดูนะคะ เราเอารูปมารวมกันเนี่ยอย่างละเอียดมากเนี่ยเรายังแยกไม่ออกเลย พริกหอมกระเทียมกะทินะคะผสมกันไปหมดไม่รู้จะแยกยังไง ดีใจหรือเสียใจก็เป็นเจตสิก
ระวัง
ภวังคจิตนะคะ เป็นจิตหน้าที่ของจิตค่ะจิตทั้งหมดจะมีหน้าที่หนึ่งหน้าที่ใดใน14จิต
เป็นหน้าที่
จิตเกิดขึ้นทำหน้าที่การงานเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างว่าจิตนี้ทำหน้าที่อะไร
ปฏิสนธิจิตก็ทำหน้าที่
ทำหน้าที่ปฏิสนธิภวังคจิตก็ทำหน้าที่ภวังค์ดำรงภพชาติ จิตเห็นก็ทำหน้าที่เห็น นี่ก็นับได้ตั้งหลายจิตแล้วนะ
สา
ปฏิสนธิภวังค์จุตินี่ได้ตั้ง3และเห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสอีก 5 8ละเหลืออีกนิดเดียว
ครับ
อาจารย์ถ้าคนขณะที่ฝันเนี่ย
คิดนึกค่ะ
คิดนึกไม่ใช่จิตใช่ไหม
อ้าวและอะไรคะมีสองอย่างนามธรรมกับรูปธรรม
เพราะว่าตอนที่เราหลับนี่เราไม่รู้ใช่ไหมคะ
ค่ะและที่ฝันไม่ใช่หลับนี่ค่ะ ถ้าหลับก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่ฝันด้วยคือหลับสนิท
แต่ปกติคนเราส่วนมากหลับและฝันนะคะอาจารย์
ฝันก็จริงค่ะฝันคือคิดไงฮะเพราะขณะนั้นที่ฝันไม่เห็น ไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่น จำเรื่องราว เพราะฉะนั้นฝันเนี่ยเป็นบัญญัติ นึกถึงเรื่องราวค่ะ
เป็นสัญญาเจตสิกหรือเปล่าครับ
แน่นอน ค่ะ ทีนี้ที่เราเรียกว่าฝันเนี่ยนะคะ ก็คือคิดนึกนะคะเวลานี้เราก็คิดทำไมไม่เรียกว่าฝัน ก็ไม่ถูก ค่ะเพราะว่ามีสิ่งที่ปรากฏทางตา และเราคิดตามสิ่งนั้น นะคะวันนี้เห็นคนนี้คนนั้นนั่งที่นั่นเพราะมีสิ่งที่ปรากฏให้คิดจึงไม่ใช่ฝัน แต่เวลาที่ฝันนี่ไม่เห็นค่ะแต่คิดเรื่องราว จำเรื่องราว เพราะฉะนั้นถ้าตื่นมาทันทีเนี่ยคนที่เจริญสติหรือว่ามีปัญญาจะรู้ได้ว่าขณะนั้นจิตคิด เราจะคิดถึงสิ่งที่ปรากฏทางตาโดยไม่เรียกอะไรเลยก็ได้ ถ้าไม่คิดเราจะรู้เหรอคะว่านี่เป็นถ้วย คิดที่นี่ไม่ได้หมายความว่าคิดเป็นคำ เพียงคิดถึงรูปร่างที่เห็นจดจำไว้ก็คิดละ เสียงกระทบหูค่ะเสียงปรากฏระดับ แต่ว่าความจำในความสูงต่ำในความหมายออกมาเป็นภาษาต่างๆหมดเลย เพราะจิตคิด เพียงได้ยินเฉยๆไม่คิดเนี่ย ไม่มีความหมายเลยเพราะฉะนั้นขณะใดที่ไม่มีปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ขณะนั้นมีบัญญัติเรื่องราวของปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ทั้งหมด
อย่างคุณสุกิจที่บอกว่าเห็นอะไรมาหลอกหลอน
เพราะฉะนั้นถ้าเขาศึกษาเรื่องจิตเข้าใจเรื่องจิตนะคะเขาก็ตอบตัวเองได้ ทีนี้คำถามบางคำถามเนี่ยค่ะมู่จะให้คนตอบเนี่ยตอบเขาอยากจะทราบว่าคนตอบจะตอบยังไงแต่เชื่อหรือเปล่า ต้องเป็นความเข้าใจของเขาเอง เขาถึงจะหมดความสงสัยเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้หลักของธรรมะเนี่ยนะคะ คือไม่มีอะไรนอกจากจิตเจตสิกรูป เพราะฉะนั้นขณะนั้นน่ะเป็นอะไรก็ต้องเป็นจิตเป็นเจตสิกที่กำลังมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นอารมณ์แล้วก็คิด
อาจารย์ เน้นถึงกับจิตเจตสิกแล้วรูปล่ะครับ
ค่ะ
รูปก็คือรูปร่างที่เราเห็น
รูปคือสิ่งที่มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลยทั้งสิ้น ทุกอย่างไม่ว่าเราจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นมีปรากฏแต่ไม่รู้อะไร
รูปธรรม
เป็นรูปธรรมค่ะรูปกับรูปธรรมรู้กันด้วยจิตแต่ถ้าศึกษาต่อไปคำว่ารูปนี้จะกว้าง ใช้เฉพาะทางตาก็ได้นะคะ
การพูดถึงจิตเมื่อกี้นี้แล้วก็พูดถึงความจำคือ
เป็นสัญญาเจตสิก
เอาเป็นสัญญาณของเจตสิกโอเค
1 ใน 52
ถ้าเราไม่สะสมแล้วเราก็จะ
ถ้าเราสะสมการจำเราก็จะจำเก่ง ใช่ไหมคะอย่างดิฉันเนี่ยค่ะไม่จำเรื่องวันเดือนปีเลยมานี่ก็ยังไม่รู้วันนี้วันที่เท่าไหร่ก็ไม่ถามใครด้วยคือเป็นไปตามนะฮะก็รู้ว่าอ้อจะไปเฟรสโนเมื่อไหร่ก็ถามไว้แต่จริงๆวันนี้วันที่เท่าไหร่
ก็เหมือนกับเด็กเวลาถ้าเขาต้องสอบเขาจะต้องท่องต้องจำการท่องจำเขาทุกวันก็คือการสะสม memory เขา
สัญญาที่จะจำ แต่ไม่ได้ โลกนี้มีจริงเพราะเรากำลังอยู่ในโลกนี้
โอเค
หมดความสงสัยเลยมนุษย์โลกนี้เป็นยังไงมีอะไรบ้างตรงไหนเป็นอะไร ถ้าเราอยู่ในโลกอื่นเราก็หมดความสงสัยในโลกนั้น ถ้าเราไม่อยู่เราไม่เห็นจะมีได้ไหมถ้ามีเหตุที่จะให้เกิดที่ไหนก็ได้เพราะว่าที่เกิดนี่ไม่ใช่มีโลกนี้โลกเดียว
ถึงแม้เราจะเห็นไม่เห็นจะเกิดจะมีก็ต้องมี
มีเหตุไงคะมีเหตุที่จะเกิดในที่ที่สบายที่เราเรียกว่าสวรรค์ รูปร่างกายก็สะอาดสะอ้านไม่ต้องอาบน้ำอาบท่าไม่ต้องไปเข้าครัวตำน้ำพริกใช่ไหมคะมีอาหารทิพย์มีทุกสิ่งทุกอย่างสะดวก ถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตนะคะสวรรค์หรือโลกมนุษย์ก็คือสิ่งสมมุติ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะจิตต้องเกิดที่หนึ่งที่ใด
อืม
มีภูมิที่เกิดไหมคะ อย่างโลกเราเนี่ยนะคะ เป็นโลกมนุษย์ และเป็นโลกของสัตว์ด้วยหรือเปล่าเขาก็อยู่กับเรา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต่างภูมิของจิต แม้ว่าจะอยู่ที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะคิดถึงธรรมะจริงๆเนี่ยนะคะ ทีละขณะจิตเนี่ย จะแสดงให้เห็นเลยค่ะว่าเราสมมุติเราเข้าใจว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ขณะใดที่มีเพียงจิตเห็นสิ่งที่ปรากฏ ไม่มีโลกไหนเลย โลกไม่มี เพราะว่ามีจิตกำลังเห็นเกิดขึ้นเห็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราถึงจะรู้ว่าความบอบบางความไม่มีสาระความเป็นอนัตตาเนี่ยกินความหมายหมด แม้แต่โลกใหญ่ๆที่เราว่าเป็นโลกมนุษย์ทั้งก้อนทั้งแท่งเนี่ยนะคะลึกลงไปมีอะไรสารพัดอย่างก็มีอากาศธาตุแทรกคั่นอยู่ละเอียดยิบ ในเหล็กในอะไรก็มีอากาศธาตุแทรกคั่นอยู่ทั้งนั้น พร้อมที่จะสลายเพราะฉะนั้นก็บอบบางจริงๆค่ะเราไปเห็นความหนาแน่นแท่งทึบใช่ไหมคะเราก็คิดว่าใหญ่โตมโหฬาร แต่ว่าถ้ามีการกระทบสัมผัสด้วยปัญญาจะประจักษ์การเกิดขึ้นและดับไป ของทุกสิ่ง